ทีนี้มาดูเรื่องของความคืบหน้านะครับในการดำเนินการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆนะครับที่รัฐบาลเองเนี่ยหลังจากวันก่อนนี้ได้มีการเอาบรรดากระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับโอ้หลายๆหน่วยงานเลยนะครับจับมาเซ็น เอ็ม โอ ยู บอกจะต้องเอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะครับเพราะว่าการจัดการเรื่องนี้หน่วยงานเดียวเนี่ยทำไม่ได้เพราะมันมีหลายเรื่องพัวพันกันเรื่องเส้นทางการเงินเรื่องเอ่อการปราบปรามนะครับเรื่องธุรกรรมทางการเงินเรื่องแม้แต่เรื่องการตัดอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆก็ก็มีการเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพวกนี้มาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันนะครับ วันนี้เองเนี่ยนะครับทางโฆษกรัฐบาลนะครับนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ก็ได้ออกมาพูดถึงว่าไอ้สิ่งที่รัฐบาลทำไปเนี่ยนะครับและฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนก็ออกมาโจมตีว่าอ๋อรัฐบาลเนี่ยเฉยชาเกี่ยวกับเรื่องนี้เหลือเกิน นะโฆษกรัฐบาลก็พยายามจะยกตัวเลขให้เห็นว่ามันไม่จริงนะมันต้องดูจากตัวเลขนะครับมาว่าเราเฉยชาไม่ได้ คุณสิริพงษ์บอกว่าตลอดระยะเวลาสามสิบแปดวัน นะคือสามสิบแปดวันตั้งแต่รัฐบาลของคุณอนุทินเข้ามาทำงานเนี่ย นะมีการจับกุมเครือข่ายสแกมเมอร์เคสใหญ่ๆนะ รวมยอดเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท นะอย่างครั้งแรกเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมมีมูลค่าเงินหมุนเวียนต่อปี หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านล่าสุดเมื่อวานนี้ก็จับเครือข่ายสแกมเมอร์ได้อีกมีมูลค่าเงินหมุนเวียน สองหมื่น กว่าล้านนะครับถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถสรุปเป็นตัวเลขกลมๆได้ว่ารัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยจับกุมทลายเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์ไปแล้ว สามหมื่นห้าพัน ล้าน ทีนี้พอพูดถึงรัฐบาลนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะต้องไปเปรียบเทียบนะ สามหมื่นห้าพัน ล้านจากสามสิบแปดวัน ในขณะที่รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยนะครับทำไปได้แค่ไหนอย่างไรนะเพราะว่า อดีตรัฐมนตรีกระทรวงดีอีของรัฐบาลชุดที่แล้วก็บอกอ้อยเราทำมาเยอะแล้วรัฐบาลชุดนี้ต้องทำอย่าปล่อยปละละเลยคุณสิริพงศ์ก็เอาตัวเลขมาโชว์เลยนะว่าสามสิบแปดวันรัฐบาลอนุทินเนี่ยจับแก๊งสแกมเมอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับทำลายเครือข่ายคิดเป็นมูลค่าเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับรัฐบาลชุดที่แล้วนะเอาปีนี้ปีเดียวพอ ต้นปีนะดูจากรายงานนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย สถิติการปราบปรามสแกมเมอร์ได้พันกว่าล้านเองพูดง่ายๆว่า รัฐบาลอนุทินมาสามสิบแปดวันได้ สามหมื่นห้าพัน ล้าน รัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะมกรา ถึงกรกฎาคมเจ็ดเดือนได้พันกว่าล้านเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ก็ตีความได้ว่าไอ้ที่มาเร่งๆเขาเนี่ยตัวเองก็เฉื่อยด้วย นะ มกราคมถึง กรกฎาคม เดือนที่เจ็ดอ่ะเจ็ดเดือนได้พันกว่าล้านนะ แต่สามสิบแปดวันทำลายได้ สามหมื่นห้าพัน ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยเองก็ต้องกลับไปดูตัวเองเหมือนกันนะอ่าประมาณอย่างนั้นนะตัวเลขมันไม่ตัวเลขมันจะเป็นตัวชี้วัดไง คือถ้าเราบอกว่าเอ้ยรัฐบาลผมก็ทำนะ ก็ทำแหละทำแค่ไหนล่ะสำเร็จแค่ไหนล่ะแล้วบอกว่าไอ้ไอ้นี่ไม่ทำงานอะไรเลยเนี่ยรัฐบาลนี้รัฐบาลนี้เขาบอกโอ้ผมเพิ่งขึ้นมาทำงานยังไม่สี่สิบวันเลยแต่เอาละผมจะกางตัวเลขให้ดูสามสิบแปดวันเนี่ยผมจับไปเนี่ยทลายเครือข่ายไปคิดเป็นมูลค่า สามหมื่นห้าพัน ล้านคุณทำงาน เจ็ดเดือนคุณได้พันล้านเนี่ยอันไหนมันมากน้อยกว่ากันใครขันแข็งมากกว่ากันอ่าอันนี้ก็เป็นการออกมาตอบโต้ของโฆษกรัฐบาลนะครับในประเด็นที่ว่าแหมรัฐบาลนี้เนี่ยเฉยชาเหลือเกินเรื่องแก๊งสแกมเมอร์เขาก็เอาตัวเลขมายันว่าไม่เฉยนะเออนี่ขนาดเวลาน้อยๆเนี่ยทุบไปตั้งเยอะแยะแล้วนะครับ